ก็เนี่ยขนาดจะออกเดินธุดงค์นะเนี่ย
อย่าเอาความที่ไม่สบายใจให้พระกำลังจะออก่ธุดงค์
เออ ไม พระอาจารย์เนี่ย พระอาจารย์กำลังจะออกเดินธุดงค์ทีนี้พระอาจารย์ก็ไม่มีตังค์เพราะว่าบอ่าทุกบาททุกปัจจัยเงินได้มาเท่าไหร่พระอาจารย์ถวายหลวงปู่ให้หมดทีนี้พระอาจารย์เลยก็ได้เห็นว่าในบัญชีของพระอาจารย์นะมีหกพันหกร้อยยี่สิบหกบาทกับสิบห้าสตางค์ก็เป็นค่าน้ำมัน
เนี่ยเขาไปทำบุญให้พระอาจารย์กัน
เพื่อที่จะเดินธุดงค์ใส่ให้กับโยมโยมๆกับวันที่หนึ่งแต่พระอาจารย์ก็ไม่มีเงินหรอก
พระอาจารย์จะกลับเมื่อไหร่ล่ะ
เพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่โยมถวายพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ถวายหลวงปู่หมด
สร้างวัดหมด
โอ้สร้างวัดหมด แล้วคนนี้มีให้คนนี้ยืมไหมอย่าว่าแต่ให้ยืมเลยตัวเองก็ยังไม่รอดแล้ว
ถึงพระอาจารย์ให้แม่ยืม
อ่ามีไหมใครอยากให้ยืมไหม
คนหนึ่งนะคะเดี๋ยวคนต่อ
อันนั้น อันนั้นขาดแปดสิบหกล้าน อันนี้เจ้าของโรงงานที่ไหนเนี่ยเนี่ย
สมุทรสาคร
เจ้าของโรงงานสมุทรสาครมารับพญานาคกับพระอาจารย์เหรอ
เจ้าค่ะ
อ๋อพอดีเลย
อาจารย์เมตตานะคะ
อ่านี่สิอ่าเฮียตีกับเฮียแตน เจ้าของโรงงานพลาสติก ดูก่อน ให้ดูก่อน โอ้พญานาคตรงนี้ปกติอะอ๋อปกตินี้ราคาสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ แต่ให้ฟรี
สาธุ
อืม
สาธุ
เพราะว่าอะไรไม่ใช่แตนกับไม่ใช่ตีนี่อ่าวันก่อนถวายเท่าไหร่นะ วันก่อนถวายแสนหนึ่งอืมเนื่องด้วยโชคดี
สาธุสาธุสาธุ
เออ
แล้วเดี๋ยวรับองค์นี้ไปก็จะโชคดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ใช่ องค์เหมือนคนนั่งนั่นไง รับโน่นโน่นโน่นนั่งด้านหลังนู่น ที่บอกว่าพญานาคเข้าฝันนะได้หกแสนนะ
สาธ
อันนี้ก็
ุ
ให้ให้โยมปังๆนะ
จ้า
ไม่รวยไม่ยอมนะ
อ้าวค่าน้ำมัน
เออ
ให้เราไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
เสริมดวง พระอาจารย์เสริมไม่เป็นนะเอออาจับโฉนดขายเหรอเดี๋ยวเคาะให้เคาะให้ อันนี้มาขายที่ด้วยเหรอเนี่ย
อาจารย์จับให้หนูหน่อยหนูไม่ได้ถ่ายเอกสาร
โอ้มา อ่า มามาเคาะให้
มีแต่หนี่ มีแต่หนี่แต่จะมาเจอพระอาจารย์นี่ก็จะหมดหนี้แล้ว
อ่าสาธุนี่ เออ ใช่ ตอนนี้เราเป็นหนี้เท่าไหร่อ่ะแปดสิบกว่าล้าน
แปดสิบล้าน
เออ นิดเดียวเนี่ย
หนูเป็นหนี้แปดสิบล้านนะ หนูท่อง
ส สรุปก็คือ
คาถาเงินล้านนะช่วยได้
สรุปก็คือพระอาจารย์ไม่มีเงินให้ยืม มีแต่อยากได้เขาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมสวดคาถาเงินล้าน
สวดสวดสวดทุกวันพระอาจารย์
สวดวันละกี่จบ
อาจารย์
เอาถ้าสวดได้เนี่ยพระอาจารย์ให้เลยหนึ่งร้อยบาทเอา
อ้าวสวดเลย
คาถาเงินล้าน
คาถาเงินล้านสวดไม่ได้
แน
อ้าว ต้องสวดให้ได้
่ ว่าแล้ว
สัมปจิตชามินาสังสิโมพมมาจากมหาเทวาสพเพยัคฆาปรายันติพมมาจากมหาเทวาอภิลาภาพระวันตุเมตลอด
อ่า อ่า อืม เอาทีนี้พระอาจารย์ก็จะได้เดินทางแล้วปัจจัย
พระอาจารย์คะอย่าลืม
เออได้ ปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลที่โยมให้ถวายพระอาจารย์เนี่ยเนื่องด้วยพระอาจารย์อธิษฐานแล้วว่าจะไม่รับปัจจัยเดินออกจากกุฏิแล้วก็
ยายหนูทำบุญกับยายวันนี้น่ะ
คืนให้เป็นของวัดให้หมด เออ คืนให้